ผมหนังบริเวณปลายมันหนาครับ เอ่อไม่เจ็บครับ ก่อนมาทำก็ดูรีวิวมาแล้วครับ แล้วก็ของที่นี่แหละ แล้วก็ตัดสินใจมาทำก็นานแล้วแหละ ที่หาข้อมูลมาครับ คุณหมอเขาก็ทำเร็วอะครับ แล้วก็ไม่เจ็บเลย ของผมเป็นขลิบแล้วก็ตัดเส้นด้วย ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ สิบห้า นาที ก็แผลสวยครับ พอใจครับ ครับผมก็ฝากถึงเพื่อนๆที่เอ่อมีปัญหา เหมือนกันกับผมก็คือเอ่อบริเวณหนังบริเวณ หุ้มปลายครับ มันจะหนาๆแล้วก็เอ่อเส้นก็เหมือนกัน ก็คือมันจะมีปัญหาเวลาการที่เราเอาไปใช้งานหรือว่าตอนแข็งตัวมันรู้สึกเจ็บ เอ่อบริเวณ บริเวณเอ่อหนังนะครับ หรือก็ มันอาจจะเป็นแผลปริแตกก็มาแก้ปัญหาเถอะครับ เพราะว่าเอ่อระยะยาวมันก็อย่างผมทำเสร็จแล้วก็ หมดปัญหาเรื่องพวกนั้นไปเลยครับ ครั้งเดียวก็ ไม่เจ็บด้วย ใช้เวลาแป๊บเดียว เอ่อประมาณอาทิตย์เดียวก็แผลก็หายละแม็กก็หลุดละขอบคุณครับ